เอาละครับผมสวัสดีครับผมป้อมนะครับผมวันนี้เราพูดถึงเรื่องการปรับเสียงในไมค์นะครับผมบางครั้งเนี่ยเสียงในคอมพิวเตอร์นะครับผมแล้วก็เสียงในไมค์อาจจะไม่ดังนะครับผมอันนี้พูดถึงเรื่องปรับเสียงในการเปิดใน Google นะครับผมแล้วก็เป็น Windows สิบ นะ ถ้าใครมีปัญหานั้นเราไปดูอะไรดีว่าวิธีการแก้ปัญหาทำยังไงกันไปดูกันเลยจ้าโอเคจ้ะขั้นแรกเลยนะครับผมเอากดไปที่ Start นะครับผมแล้วก็กดไปที่ Setting นะจ๊ะอย่าลืม Setting นะจะกด Setting เข้าไปเลย Setting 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 ปึ๊บ เมื่อหน้าต่าง Setting ขึ้นมานะครับผมอย่างแรกเลยที่คุณสามารถทำได้ก็คือการปรับเปลี่ยนนะครับไปที่ System นะครับผม System ของคุณช่างใช้เวลาเนิ่นนานเหลือเกิน แล้วก็ไปที่ Sound นะจ๊ะ ขั้นตอนนี้ง่ายมากเลยครับผม System แล้ว Sound นะครับใน Windows สิบ นะจ๊ะ Windows อื่นไม่เหมือนกันนะครับผมรูปแบบลักษณะแตกต่างกันไปนะครับผมแต่ Windows สิบ นี่ก็เป็นเปลี่ยนแปลงแก้ไข ตัวรูปแบบใหม่นะครับผม ไปที่ App Volume and Device Preference นะครับผมหรือ Advanced Sound Option นะจ๊ะกดเข้าไปเลย พอกดเข้าไปปุ๊บจะเป็นหน้าต่างนี้ขึ้นมานะครับผมถ้าคุณเห็นหน้าต่างนี้ก็แสดงว่าคุณสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วแน่นอนว่ามันจะเป็นหน้าต่างที่คุณสามารถปรับเปลี่ยนแอปพลิเคชันได้นะครับผมทำให้แอปพลิเคชันนั้นปรับเปลี่ยนมีเสียงขึ้นมาได้นะครับเป็น adjust นะครับเห็นไหมเห็นไหม คือเราปรับถ้าเราเสียงของ Google ไม่ดังนะครับเราปรับให้เป็นร้อยเลยครับผมแค่เลื่อนเป็นร้อยก็จบแล้วนะครับผมตรง default ของ output input ไม่ต้องไปสนใจมันครับผมไม่ต้องยุ่งกับมันนะครับผมปกติเลยครับผมมาปกติก็ใช้ปกติไปนะจ๊ะถ้าใครมีปัญหานะครับผมสามารถติดต่อทักทายทักทายสอบถามได้นะจ๊ะผมโอเคจ้ะ รูปแบบทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้แหละครับผมการปรับเสียงใน Google นะครับผมหรือเว็บอะไรก็ตามที่มันไม่ดังนะครับผมสามารถใช้การตรงนี้ได้หมดเลยครับผมโอเคจ้ายังไงถ้ามีคำถามอะไรปรึกษาได้ตลอดเวลานะจ๊ะจะส่งข้อความมาได้ในคอมเมนต์นะจ๊ะผมโอเคครับผมป้อมนะครับไว้ติดตามกันใหม่นะจ๊ะโอกาสหน้าสวัสดีครับผม <laughs>